สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันนะครับในเกม Stardew นะครับกับเช้าวันที่ 19 แล้วนะครับของฤดู ฝนนะครับที่ไม่มีฝนตกมานานแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็น ของที่เก็บไว้ก่อนแล้วกันเอาไว้อัปเกรดนะครับ น้องวัวแล้วก็ไก่กุ๊กกุ๊กนะครับซึ่งตอนนี้บ้าน เล้าไก่เราได้อัปเกรดนะครับเป็น เยอะแล้วคือสามารถเลี้ยงไก่ได้อีก4ตัวนะครับ แต่มันปลดล็อกเป็ดนะครับเราจะไปซื้อเป็ดมาเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวซื้อเป็ดมาเลี้ยงก่อนแล้วก็ ข้าวโพดเราก็รู้สึกว่าน่าจะเก็บเกี่ยวได้นะครับ ดูซิว่า วันนี้มีจดหมายอะไรเข้า no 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 ต้องอ่านการต้อง ต้องการอ่านจดหมายครับ คือฉันต้องการซื้อฟักทองนะครับจากคุณ ลูกสาวของฉันกำลังต้องการที่จะทำสลัดฟักทองฮาโลวีนสำหรับเทศกาล Spirit Eve นะครับก็คือเป็นน่าจะเป็นเทศกาลฮาโลวีนนะที่กำลังจะมาถึงนี้ นี่คือ Spirit Event นะครับ Festival น่าจะ แล้วฟักทองเราเพิ่งปลูกไป เราจะซื้อได้ไงอะครับ ไม่นะเดี๋ยวไปซื้อ เฮ้ยเป็ดน่าจะยังไม่เปิดครับตอนเช้าเรารดน้ำ <laughs> อย่างเดิมครับ รดน้ำต้นไม้ก่อน ใครพอรู้นะครับว่าเราจะรดน้ำต้นไม้ยังไงให้มันเร็วนะครับแล้วแบบว่าไม่เปลือง energy เราเยอะนะครับ มันมีวิธีอื่นไหม หรือว่าต้องอัปเกรด บัวรดน้ำเหรอครับ ก็ไม่รู้ว่าถ้าสมมติเราอัปเกรดบัวรดน้ำมันจะเป็น3อยู่ไหมหรือว่าเพิ่มเป็น4ช่องอะไรประมาณนี้น่าจะโอเคกว่านะ หรือว่าไม่เพิ่มเลยแต่เพิ่มน้ำให้อยู่ได้นานขึ้นกว่าเดิม นี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับถ้าสมมติว่ามันเพิ่มช่องในการลดนะอันนี้โอเคอยู่ ปึ๊บ รดน้ำรดน้ำ8 โมงนะครับเดี๋ยว9 โมงนะครับเราจะออกไป หานะครับซื้อเป็ดแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับวันนี้เราจะมีการไปดูนะครับว่า กับดักปลาแล้วครับ ในการเล่นนอกรอบนะครับเอากับดักปลาซื้อกับดักปลาไว้นะครับที่ทะเล มาดูกันว่าเราจะได้อะไรจากปลาพวกนั้นนะ รดน้ำต้นไม้ก่อนอันดับแรกครับ โอ้ยน้ำหมดนะครับ ซึ่งเงิน 14,000 นะครับเราได้มาจากการที่เรา ขายเมล็ดทานตะวันครับ ซึ่งมันเยอะมากนะก็คุ้มกับการรดน้ำเหนื่อยอยู่นะ ทั้งไก่ทั้งวัวนะตอนนี้ เดี๋ยวจะมีเป็ดมาเพิ่มนะครับ แต่น้องก็บินไม่ได้นะน้องเป็ด มีเป็ดมีแพะนะครับมีม้านะครับที่เราต้องเลี้ยงให้ครบนะ มาขนาดนี้ต้อง เลี้ยงให้ครบทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ก็คือเวลา 9:30 นะครับ เดี๋ยวไปก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวไม่ทันเวลานะ ไปทางนี้แล้วกัน นี่ก็กินเลยครับอันนี้สลัดเดี๋ยวเราต้องทำงานอีกเยอะนะครับ ไป ตุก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  ฮัลโหลอย่าบอกนะไม่เปิดร้านนี่งอนนะครับ ช่วยเปิดร้านให้หน่อยเถอะ ไม่ไหวแล้ว อยากได้เป็ดอยากได้เป็ดสวัสดีค่ะ Shopping Animal นี่ไงเป็ด ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรแล้วครับอ่ะ เราก็ให้ชื่อไปเลยเขากำลังทำการส่ง ซื้ออีกครับ เป็ดตัวละ 1,200 ก็คุ้มอยู่คุ้มอยู่ผ่า แอก อ่ะ ซื้อให้ครบครับ เน้นขายเป็ดขายไก่ มีวัวนะครับตอนนี้ที่เราอัปเกรดได้นะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ซื้อได้อีกไหม ซื้อไม่ได้นะครับเต็มแล้ว ตอนนี้ก็ยังเป็นลูกเป็ดตัวเล็กอยู่นะครับอีกไม่กี่วันนะครับก็จะตัวโตนะ เดี๋ยวเราก็เดินไปทางนี้เลยแล้วกันครับเพื่อที่จะไปดู กับดักเรานะว่ากับดักเรา มีปลาอะไรบ้างนะครับที่เข้ามาในกับดักเรา แล้วก็ไปเช็คราคาดูนะว่าคุ้มไหมกับการซื้อกับดัก 1,500 นะครับหรือว่าเราจะทำจากไอรอนบาร์ 3 อันแล้วก็ใช้ไม้40นะครับ นี่ค่อยไปดูแล้วกันครับ ตุงตุงตุงว้าวมีหอยให้เก็บ เก็บไปขายครับ นักล่าของ มีอะไรเราก็เก็บไปขายก่อนแล้วกันตอนนี้ มีอะไรเกิดไหม มีปะการังนะเกิดมา1จุด ปึ๊บได้ปะการังมาครับ อยากทำเป็นสระ ตกปลาส่วนตัวมากครับเดี๋ยวเราจะหาพื้นที่ทำนะครับ เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนนี่ไงเราได้อะไรมาบ้างเนี่ย โอ้โห ได้อะไรเนี่ยได้ขยะด้วยประเด็นเนี่ย เอ้าเก็บไม่ได้เหรอ เก็บไปครับ เดี๋ยวดูก่อนครับว่าตรงนี้มีอะไรที่สามารถ ไปในส่วนของทะเลได้ไหมนี่ไม่ใช่ทะเลครับ ไม่ใช่ทะเล เฮ้ยนี่ไงครบนะครับเราจะเอาไปแล้วกันอันหนึ่งนะ ไม่ใช่เขา ซื้อเหยื่อหน่อยเราจะลองไป ดักที่น้ำอันนั้นนี่ครับ 1,500 นะ เราจะลองไปดัก ดูซิว่าขายได้เท่าไหร่อ่ะ150ครับกว่าจะคืนทุนนะ เอาไปดักใน เป็นน้ำจืดนะครับเป็นลำธารก่อน ส่วนตัวนี้ก็ แล้วค่อยว่ากันครับสำหรับในทะเลนะเพราะมันไกลเรานะที่จริงพวกนี้น่าจะดักที่บ้านเราน่าจะคุ้มกว่าครับตื่นเช้ามาก็คือได้เก็บเลยแต่ถ้าเป็นทะเลก็จะได้เปลี่ยนของใหม่บ้าง ไปหาคุณลุงซิว่าถ้าสมมติว่าเราซื้อ ไอรอนนะครับมาเผาเองแล้วก็ ทำเป็นที่ดักปลาในคุ้มกันครับ ไม่เอาไม่กิน กินไปอิ่มๆนะครับ สวัสดีครับคุณลุง ไม่ ให้ครับไม่ให้ ทุกอย่าง คือการลงทุนครับช้อปปิ้ง ไอรอน150นะครับ150โอ้นี่ไม่คุ้มนะครับ500 700นะครับ ซึ่งมันไม่คุ้มกับของเราครับเพราะว่าเราต้องมาเผา พันเกิน 1,500 นะเกิน 1,500 ส่วนทองก็ยิ่งแล้วใหญ่ครับอันนี้หนักเลย เฮ้ยมีปลาตรงนี้ขอตกปลาก่อนแล้วกันครับ จะได้ปลาอะไรนะ มีปลาก็ต้องตกครับ ตกปลาได้แว่น ตกปลาได้แว่น ตกปลาต้องได้ปลาสิ ขอปลาใหม่แล้วได้ไม้อุ้ย เอาครับเอา เผื่อมีของดีๆให้เรานะครับสำหรับ กล่องของขวัญ ว้าวแซลมอน เก็บเลยเก็บเลย เฮ้ยอันนี้ น้องดิ้นน้องดิ้น แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเราครับ ว้าว ปลาไทเกอร์นี่ไงที่เราเอาสามารถเอาไปใส่ได้ครับไทเกอร์ โอ้เร็วเร็วรวดเร็วทันใจ แซลมอนนะครับ ตกไปก่อน แต่มันกินเร็วมากนะถ้าเป็นแบบว่าเป็นฟองอากาศแบบนี้ครับเราต้องตกนะถ้าเจอ คุ้มสุดๆได้ปลาอะไร ชอบปลาเนี่ย ว้าวแล้วกินเยอะด้วยกินบ่อยด้วยประเด็นเนี่ยอะ จะได้ไหมอะหรือว่า ได้ครับได้ทั้งกล่องและได้ทั้งปลา คุ้มสุดๆโอ้ยแต่ตัวนี้จับยากมากครับ น้องแบบดุกดุยดุกดุย ได้อะไร ยังไม่รู้ว่าใช้อะไรได้บ้างเลยครับไอ้ไข่กลมๆไข่หินเนี่ย ตกขึ้นมาตกขึ้นมา ขึ้นมาแล้วครับ ยังไม่หมดนะครับฟองอากาศตัวนี้ยังไม่หมด ไม่เอาสาหร่ายได้ไหมเอาเป็นปลาได้ไหม ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก เริ่มมีแต่สาหร่ายครับจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละเริ่มไม่ใช่ละ เริ่มหลอกเราแล้วครับจังหวะนี้ เออมา อึ๊บ ปลาจ๋ากินหน่อยเถอะ ก็ยังตกได้ครับยังมี พอให้แบบว่าเราได้ ใช้เวลาในการตกก็สบายครับตัวนี้ ตุงตุงตุง เอ้ยลืมเอาเบ็ดมาขายแล้วครับไม่รู้ขายได้เท่าไหร่นะเราต้องขายเบ็ดคืนละ ตกไม่ตรงรูครับ ถ้าตรงรูจะขึ้นเร็วมาก อันนี้จะเป็นปลาไทเกอร์นะครับปลาเสือที่มันกินแบบ สปริงสปริงสวิงหน่อยนิดนึง นั่นนั่นนั่น เห็นไหม แบบ อุ้ยไกลเกินน่ะ ได้อยู่แต่ก็ได้ครับมีปลาครับ ชอบมากครับตกปลาเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรครับกดคลิกเมาส์ด็อกแดกด็อกแดก นี่ยังไม่หมดเลยครับ <chuckles> ตกปลาที่เป็นสาหร่ายก็ไม่เอานะ เออขอเป็นปลาได้ไหมอะไม่ใช่สาหร่ายอะ สาหร่ายนี่เราท้อกับสาหร่ายแล้วนะครับ ว้าวนี่ไงครึ่งหนึ่งอ้าวหมดแล้วครับ ก็จะเอาเหยื่อลง แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอก่อนละกันตัวนี้ตัวท้ายครับตัวท้าย แล้วสวิงแบบแปลกๆด้วยจังหวะนี้ น้องไทเกอร์นะได้มาเยอะมาก ได้มา4ตัวนะครับ เหมือนเรามีอะไรนะอันนี้ ฟอสซิลน่าจะเข้าเป็น ปิดแล้วครับโอเค ถ้าปิดแล้วก็ต้องกลับบ้านแล้วสินะ จะกลับไปวางเหยื่อล่อกันครับ แล้วก็เหลือรดน้ำต้นไม้ ยัง <laughs> ไม่ได้รดน้ำต้นไม้อีก เงิน 10,000 ครับตอนนี้ ว้าวองุ่นขอองุ่นได้ไหมขอไปแล้วกัน เรากินไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราฝากขายของก่อน แต่ก่อนขายก็ขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกันครับ จะได้แบบว่าใส่ ของให้มันเต็มหน้าไหนที่เรามีเราก็ใส่ไปก่อนแล้วกันครับ วิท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  นกฟ้านะฤดูนี้ เฮ้ยนี่ไงองุ่น เก็บองุ่นครับ ชาวไร่เป็นเบอร์แบล็คเบอร์รี่นะครับ แม็กเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่ ขอหน่อย นี่ยังไม่มีนะ นี่เราได้มาแล้วครับ เรียบร้อย complete เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว อุ้ย ขอบคุณเลยจังหวะนี้ได้มา7นะครับถือว่าประสบผลสำเร็จ ที่ปลาพวกนี้ยังไม่เจอนะครับ น้องพวกน้องปลาบูเนี่ย ปลาไหล อ๋อ tiger fish เรามาแล้ว sunfish นะที่เรายังไม่ได้นะครับ จะไปเปิดตรงไหนอันนี้ อ๋อตรงนั้นนะครับดูซิว่ามันคืออะไร คือตัวนี้เยอะมากของที่เราจะเอามาใส่ครับ โอ้ย เฮ้อ อะไรอ่ะ อ๋อเงิน 10,000 อ๋อลืมอ่านเลยครับเราก็นึกว่าไม่มีอะไรแล้วก็กด Lighting Energy นะครับน่าจะเป็นเสาพลังงานไฟฟ้าสายล่อฟ้านะครับ รวบรวมสายพลังงานจากไฟ <laughs> พายุนะครับฝนฟ้าคะนองนะครับเพื่อเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่ อ๋อไม่นะ โอ้ 5,000 เราก็กดไปเลยครับ 10,000 เต็มๆ 25,000 ท้อเลยครับจังหวะนี้ จากคนรวยกลายเป็นคนจนทันที มันก็ไม่ถามเลยนะว่า คุณจะโอเคไหมในการกดนะครับป้าบให้เลยนะครับ44 บาทนะครับเงินก้อนสุดท้ายเรา ว้า จากคนรวยเป็นคนจนแล้วครับจังหวะนี้ ไม่นะ เรื่องมันน่าเศร้าครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรา เก็บเกี่ยวผลไม้อะไรพวกนี้ขายก็เอาเองแล้วกันครับ น่าจะพอได้คืนมาอยู่สักหน่อย เราสามารถขายตรงนี้ได้ไหมไอ้เป็ดเราเนี่ย ดูสิครับ ขายไม่ได้นะต้องขายกับลุงที่ซื้อมาเท่านั้น ฟอสซิล อุ้ย อีกแล้ว ดึงคืนมาได้ไหมอ่ะงั้นที่กับดักปลาเราก็ไม่ได้สิครับ เราใส่เหยื่อไปแล้ว มีไหมนี่ไงเรามีตัวนี้ครับเดี๋ยวเราคราฟเลยแล้วกัน อะไรครับคราฟเอาครับ เหลือไว้แล้วครับเหลือไว้แบบยามฉุกเฉินอันหนึ่ง ลงตรงนี้เลย ลงตรงนี้เลย ในวันที่แย่ๆนะครับยังมีวันที่แย่กว่าไป นี่แล้วก็ใส่ครับเราต้องใส่เหยื่อด้วยนะครับ ใส่ไปนะครับ นี่ยังต้องกระตุก ตุก ตุก แล้วก็เอาให้มันยากตัวเองครับ18นะ โอเคใส่ครบแล้วครับเหลือรดน้ำต้นไม้นะ <chuckles> รดน้ำต้นไม้ก่อนแล้วก็เก็บเหยื่อไว้ก่อนอันนี้คือเหยื่อที่เราจะไว้ใช้ในการทำกับดักนะเราจะไม่เอามายุ่งกับตกปลา อย่างน้อยเราก็พอที่จะขายข้าวโพดประทังชีวิตเราไปได้นะครับ อยู่สบายอยู่สบายอยู่เก็บข้าวโพดก่อน แอะแอะแอะไม่เอานะไม่ขุดนะ เก็บข้าวโพดเก็บข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด เงิน10,000เราหายแวบไปกับตา ตอนไหนจะรวยเนี่ยครับ ต้องรอแบบผักเราจริงๆครับที่เป็นต้นผลไม้อะ ถ้าสมมติว่าน้องโตน่าจะช่วยให้เรามีกำไรขึ้นมา นิดนึงนะครับ แต่อยากได้ไม้แดงมากครับไม้ที่สามารถเอาไว้ทำคราฟนู่นคราฟนี่ได้ไม่รู้มันซื้อที่ไหนนะครับ เราพลาดอีกแล้ว นี่เราลดหมดเลยนะครับ โตแล้ว <chuckles> เหลือพวกนี้นะที่ยังไม่โตน้องๆนะ รดน้ำต้นมันต้องรดน้ำต้นไม้ไหมก็คงไม่ต้องรดนะครับสำหรับพวกนี้ รดก็ได้ไป รดให้หน่อยแล้วกันครับเผื่อน้องจะโตขึ้นกว่าเดิมครับ มีอีก2เดือนนะครับที่จะโต 28-30 วัน แต่ถ้าโตน่าจะเก็บได้เรื่อยๆนะหวังว่าจะไม่ได้เป็น แบบโค่นลงมานะครับ ถ้าแบบไปโค่นแล้วเก็บเนี่ยโอ้โห ใช้เวลาไปตั้งเยอะไม่รู้ใช้เวลาไปทำไมนะครับ สายล่อฟ้าสามารถวางไว้ตรงไหนได้บ้าง อ๋อนี่ไงสายล่อฟ้าหาที่วางครับ ที่แบบเท่ๆล่อฟ้าไปเก็บแบตเตอรี่ ฟอสซิลนะสำหรับฟอสซิลสไปเดอร์แมน ไม่ใช่ครับ เก็บก่อนนะครับแล้วก็ มา น้องเข้ามานอนได้แล้วน้องแง้ว แง้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราตื่นมาครับเช็คเงิน เย่ <chuckles> 1,000 นะครับ 1,800 380 นะครับแล้วก็ อ๋อมีปลานะที่เราอย่างน้อยเราก็พอมีปลา ช่วยได้มา 3,900 นะครับก็โอเคอยู่ ดีกว่าไม่มีนะครับอันนี้ก็วันที่20แล้ว ฝนตกไหม ไม่ได้ยินเสียงฝน แสดงว่าฝนไม่ตก เช้าที่แสนสดใสนะครับอันนี้คือใบไม้ผลิ นี่ไงเราจะมีหอยทากมีล็อบสเตอร์นะครับ เก็บเลยครับเก็บเลย เก็บเลยครับ แล้วก็ดักไปก่อนแล้วกัน นี่ได้หอยได้ล็อบสเตอร์มาครับได้หอยทากมา หอยทากสื่อสาร เดี๋ยวหาครับหาอาหารครับอันนี้คือเหยื่อล่อนะครับ ไม่รู้จะขายน้องได้เท่าไหร่นะแต่ก็ เรามีก็ยังดีกว่าไม่มีครับมีอะไรให้แบบว่า ไปสำรวจบ้าง เรียบร้อยนะครับ แต่ต้องซื้อเหยื่อไว้เยอะๆนะครับ แล้วก็อยากทำให้มันเยอะๆหน่อยเราจะได้แบบมีของขายที่เราไม่ต้องตกเองครับ เน้นขายเอา โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับ ของพวกนี้ ตื่นกันอย่างนี้น้องๆจิ๊บเจี๊ยบนะครับลูกจิ๊บเจี๊ยบ ไก่เก็บไข่ก่อนครับ เก็บไข่ไปขาย รอเป็ดเป็ดเกิดนะครับ เป็ดเป็ดมอมอ อยากได้ไม้แดงเราไม่น่าเลยโอ้นี่ อาหารหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราเอาอาหารให้น้องๆก่อน ส่วนอาหารก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเราซื้อเอาดีกว่าครับเงินหาง่ายกว่าปลูกอันนี้ <chuckles> ขี้เกียจรดน้ำครับ4วันนะ <chuckles> ซื้อเอานะครับ ให้ไปก่อน ไปใส่ไป กินเยอะมากเจ้าตัวเล็กเนี่ย และเจ้าตัวใหญ่ก็คือเจ้าตัววัวครับ เข้าไม่ได้แล้วครับ นี่เรากินข้าวก่อนเหรอ ไปเราต้องแบบ เพิ่มความน่าอยู่ให้กับน้องๆ เดี๋ยวเอาถังกันถังเก็บน้ำเก็บน้ำ เก็บวัวครับถังเก็บวัวเก็บนมสิครับ นี่ใส่ไว้ก่อนแล้วก็ ได้เวลาครับ เก็บนมวัวรีดนมวัว1 เดือนครับตัวนี้อายุ ที่จริง1 เดือน เก็บไปออกมาแล้ว มา เรียงตัวเลยอ้าว หนู ตัวนี้น่าจะเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเก็บไป4นะครับ อยากทำ แต่เราไม่สามารถซื้อไม้ได้เพราะไม้ก็ไม่มีแล้ว มีอะไรขายได้บ้าง ขายก่อนครับจังหวะนี้ ขายก่อนเลยละกัน สถานีต่อไป รดน้ำต้นไม้อีกแล้วครับ ช่วงเวลาที่แสน สบายของเราจะเริ่มหายไปแล้ว ไม่มีฝนตกเลยเหรอตกมาหน่อยได้ไหมอ่ะ ถ้าฝนตกนี่คือสบายเรานะสบายสุดๆเฮ้ยลืมอ้าว แล้วลืมขายครับอีกเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้ ขายก่อนขายก่อน อุ้ยองุ่นด้วยครับองุ่นเราโตแล้ว วันนี้ก็ขายองุ่น ก็พอคืนทุนอยู่นะครับสำหรับกดไปตัวนั้น แต่สุดท้ายมันก็ต้องใช้อยู่ดีครับแต่เรายังไม่รวยครับเราก็เลยแบบ ตังค์ยังไม่พอที่จะเอามา ใช้แบบว่าใช้จ่ายส่วนอื่นครับ เก็บองุ่นเก็บองุ่น แล้วพลาดมากเลยกับองุ่นเนี่ย ไม่น่าเลย เก็บไปครับ เหลืออีก20วันครับอีกไม่กี่วันเราก็ต้องเปลี่ยนฤดูกาลนะครับแสดงว่าเราต้องมาลงพืชผักใหม่อีกรอบหนึ่งก็ต้องเก็บตังค์เตรียมตังค์ไว้นะครับ ก่อนเปลี่ยนฤดูกาลอีกทีหนึ่ง ไปรถไปครับ รถไป ที่จริงข้างในเนี่ยไม่ต้องอันนั้นก็ได้นะ เอ๊ะแต่วันก่อนวันสุดท้ายนะครับเราต้อง แต่เราไม่รู้ว่าไม่ชัวร์ว่าวันไหนที่มันคือวันสุดท้ายนะครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ รดน้ำเสร็จแล้วขายองุ่นขายองุ่นเดี๋ยวเราจะกินอาหารแล้วเราก็จะไป ทำการ ตัดต้นไม้นะครับเดี๋ยวตัดต้นไม้ก่อน เพราะว่าเราจะเอาต้นไม้นะครับมาใช้ในการสร้างฟาร์มเราต่อไปนะ พอแล้วครับตอนนี้ตัดไปครับ วันแห่งการตัดต้นไม้ของเรา เดี๋ยวเคลียร์โซนทางนี้ออกใกล้ๆครับ เพราะว่าโซนใกล้ๆพวกนี้เราจะเอาไว้ปลูกผักนะ เราจะเอาออกให้หมด มีเท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนนี้18ครับ ซึ่งตัดต้นไม้ตัดสบายชิวๆนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะ แต่ถ้าทำหาหินเนี่ยหายากมาก ตัดไปก่อนเคลียร์ไปก่อนครับเคลียร์โซนทางนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ได้เราจะได้นั้นมานะครับ จะได้เป็น ยางต้นไม้เอามาทำปุ๋ยได้ กรุบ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  ตัดไป ไม้หนึ่งต้นไม้หนึ่งแท่ง น้องอาจจะแบบว่าทำไมต้องมาทำตรงนี้อีกแล้วเดี๋ยวไปดูสิครับว่ามีเห็ดเกิดไหมนะ ว้าวนี่ครับเห็ดเกิดแล้วเก็บครับเก็บ นึกว่าจะเป็นที่ให้ลงขุดเหมืองนะไม่ใช่นะเป็นที่ สำหรับเอาไว้ว่าปลูกเห็ดนะครับ แล้วก็มีของพอขายได้บ้างนะครับ เป็ดเรายังไม่โตเลย ขายครับเห็ดมี6นะ เดี๋ยวไปเคลียร์ข้างล่างครับเคลียร์ข้างล่างก่อนเพราะข้างล่างน่าจะเป็น ที่ที่ใช้ในการทำ แปลงผักนะครับแล้วก็อาจจะปลูกโซนทางนี้อาจจะปลูกต้นไม้สำหรับ เอาไว้ เฮ้ยเราคิดดูก่อนว่าเฮ้ย อ้าวแบบนี้ จังหวะรวยครับจังหวะนี้ จังหวะรวยเลย เอาครับ คนเราจะรวย ได้เพราะนี้นะครับ ฟองปลา ขอ sunfish ได้ไหม sunfish ไม่เอา ไม่เอาสาหร่ายได้ไหม มีแต่ปลาตัวนี้ครับ ไม่อยากได้ปลาตัวนี้ ปลาอื่นได้ไหม โอ้ มีแต่ปลาตัวนี้เลยเหรอ ขอตัวอื่นนะ อุ้ย ตัวนี้ พุ่งพลาด พุ่งพลาด ขอเป็น sunfish ได้ไหม ปลาพระอาทิตย์นะ โอ้ tiger นะครับ กินก่อน กินก่อน แล้วก็ตกต่อครับ ลงแหล่ง อันนี้ลงแหล่งเลย ปลานานาชนิด อุ้ย น้องแซลมอน ลงแหล่งอีกรอบครับ เนี่ยเป็นไทเกอร์ครับ อ๋อ อ่ะ ดื้อด้วยตัวนี้ ดื้อสุดๆ ดื้อใช่ไหม ดื้อใช่ไหม ดื้อก็โดนไปซะ ก่อนไปครับ ก่อนจะจากไป มีปลาอีกไหม ให้สักตัว น่าจะหมดแล้วครับ หมดแล้วจ้า ตัดต้นไม้ต่อครับ สำหรับหินเนี่ย เราต้องใช้ขวานที่อัปเกรดอีกอัปเกรดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ทองแดง น่าจะเป็นขวานเงินเลยครับ ที่จะสามารถอัปเกรดได้นะครับ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อน เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่ออกให้หมดครับ ตรงไหนที่ไม่สวยนะครับ เราจะเคลียร์พื้นที่ออกให้หมด นี่น่าจะทำเป็นโรง พวกโรงเรือน โรงอะไรได้เยอะอยู่นะครับ สำหรับโซนทางนี้ ว้าว ปั่นไป ปั่นไป นี่เฮ้เรียบร้อยครับ ตัดเสร็จเรียบร้อย ก็ สับไม้ก่อนนะครับ เคลียร์ต้นไม้เอาให้หมดก่อนแล้วกัน อย่าไปตัดนะไอ้ต้นไม้เขียวๆ2ต้นนั่นนะ ตัดไปนี่ท้อนะครับ ร้องนะครับ ต้นไม้ประมาณ 4-5 พันเลยครับตรงนั้น ตัวนี้ตัดได้สิจะได้ครับ อึ๊บเดี๋ยวเราจะนอนอีกคืนหนึ่งแล้วก็มาดูกันว่า เราจะได้อะไรในการขายของวันนี้บ้าง น่าจะเคลียร์หมดเลยนะครับสำหรับของขาย ว้าวสุดยอดไปเลย มีปลาครับให้ น้องแมวเข้ามานอนได้แล้วจ้า ว้าวไม้ได้200ครับแต่หินนี่ยังไม่มีเวลาไปขุดเลยครับ ก็โอเคนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบลงไปเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมไว้เจอกันครับผมบ๊ายบายฮะ